น้องปลายฟ้าก็พาทำบุญด้วยกันเน้อเจ้าวันนี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ก็ ปาไปทำบุญที่วัดเนาะเจ้าปาน้องไปทำบุญ ก็ไปปะใส่เป็น นี่นะเจ้าเป็นข้าวขวบเนาะเจ้า เปิ้นกำลังแอนข้าวขวบนี่นะเจ้า สองแผ่นสามสิบเนาะเจ้า ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบโบราณเนาะเจ้า หวานมันเนาะเจ้า อร่อยเหมือนกันใช่ไหมน้องปลายฟ้า
ใช่ค่ะ
อืม
น้องปลายฟ้าอยากชิม
เนี่ย น้องปลายฟ้าอยากชิม จ้ะสองแผ่นสามสิบนะเจ้า เนี่ย ไปตีวัดศาลาแดงนะเจ้า เพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนาะเจ้า บ้านบ้านอยู่ไกลวัดศาลาแดง คนนักขนาดเลยเจ้า อันนี้ยังขนาดไปสายแล้วเนาะเจ้า ไปเก้าโมงเนาะเก้าโมงกว่าแล้วเจ้า คนนักนักก็มีขายเสื้อผ้า มีขายอาหารเนาะ ขายกับข้าวนะเจ้า คนนักนักเจ้า กะ คนไทยคนพม่าเนาะเจ้า ปะปนกันไปเนี่ย ทำบุญกันเนาะเจ้า ขาย ขายของขายเสื้อผ้านี่บ่ว่าไหนเนาะเจ้า ของเล่นเด็กๆเนี่ย ทุกตีที่มีงานเนาะเจ้าเปิ้นก็จะมาขายของกันนะเจ้า น้องปลายฟ้านะเจ้า ปลายฟ้า มาทำบุญด้วยกันเน้อเจ้า ทำบุญถวายสังฆทานเนาะเจ้าเนี่ย น้องปลายฟ้าก็เอาเงินบริจาค เนาะเอาดอกไม้ธูปเทียนนะเจ้า บริจาคไปยี่สิบบาท จ้ะ ธูปเทียน ธูปเทียนที่ไว้ ที่ที่ไว้แล้วเปิ้นก็จะเก็บมาไว้ที่เก่าเนาะเจ้าเพราะว่าคนมันนักนะเจ้า ก็เป็นดอกกล้วยไม้นะจ๊ะดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้กับดอกบัวนะจ๊ะน้องปลายฟ้า ก็ปิดเสียงเนาะเจ้าเพราะว่า เสียง รบกวนหลายอย่างเนาะเสียงดังเนาะลูกเนาะ
ดัง
อ่าน้องปลายฟ้าบอกเสียงดังจ้ะจะมีเสียงพระสวดตัวนะเจ้า ไปน้องปลายฟ้าก็เดินเข้าไป แต่ไปนั่งข้างใน แต่เก้าอี้นี่เป็นเตรียมไว้ให้นั่งนี่เนาะเจ้าเตมาถวายสังฆทานนะเจ้า ก็จะ แล้วไปเป็นชุดเป็นชุดเนาะเจ้าเพราะคนมันหนักนะเจ้า จะมารอทำคนเดียวมันก็บ่ได้นะเจ้า น้องปลายฟ้า ไหว้พระ น้องปลายฟ้าไหว้พระ
มาไหว้พระด้วยกัน
อ่า จ้ะ ไหว้พระด้วยกัน เนาะ อ่า จุดธูป น้องปลายฟ้ากับแม่นกใช่ไหม ไปด้วยกันเนาะ ทำบุญด้วยกันนะเจ้าวันนี้น้องปลายฟ้าก็ เอาบุญมาฝากนะเจ้า เดี๋ยวตอนเย็นก็จะไปเวียนเทียนที่ อ่า พุทธมณฑลนะเจ้าพระปฐมเจดีย์ พุทธมณฑลนะเจ้า สายสามเนาะเจ้า กราบพระเสร็จแล้วก็มาปิดทองนะน้องปลายฟ้า มาติดทองนะเจ้า มาติดทองด้วยกัน เนาะ เสร็จแล้วน้องปลายฟ้าก็จะมา อ่า เนาะเจ้า อ่าข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเนาะ ของข้าพเจ้า จ้ะ น้องปลายฟ้ามากรวดน้ำจงมารับ นะ อ่ากุศล ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้ด้วยเถิดนะเจ้าเนาะ น้องปลายฟ้ากรวดน้ำนะเจ้า สาธุสาธุ